ติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกว่ามีการลักลอบใช้ไฟฟ้าอีกแล้ว ในการขุดบิตคอยน์นะคุณผู้ชม แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบโรงงานร้างแห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ หลังจากตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการใช้ไฟอย่างต่อเนื่องแบบผิดปกติค่ะ ทีนี้นะคะ ตรวจสอบแล้วก็ไปพบเครื่องขุดบิตคอยน์จำนวนหนึ่งร้อยเก้า เครื่องด้วยกัน ซึ่งมูลค่าเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามากกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท ในการลักลอบใช้ไฟฟ้าก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการแอบลักลอบใช้ไฟฟ้าเนี่ยมายาวนานหลายเดือน ซึ่งมูลค่าความเสียหายเนี่ยก็หลายสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยราคามาอีกแล้ว เมื่อวานนี้คุณอั้นเพิ่งรายงานไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
แต่ว่ารอบนี้มาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ โดยทางด้านของพลตำรวจตรีณเรวิทย์สุคนทวิทย์ค่ะ ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุมิตรพรหมตอง ผู้กำกับการสภ.บางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานชุดเฉพาะกิจตรวจสอบมิเตอร์การไฟฟ้าเขตสองภาคกลางชลบุรีรวมทั้งนายสุชาติโตอัจฉริยวงศ์ผู้จัดการไฟฟ้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า พร้อมหมายศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าไปตรวจสอบภายในโรงงานร้างแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบแปด ตำบลศาลาแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ หลังจากตรวจพบว่ามีการละเมิดการใช้ไฟฟ้า โดยการดัดแปลงมิเตอร์ก็คือเครื่องวัดเนี่ยนะคะ จึงได้ตรวจสอบบริเวณหม้อแปลงด้านนอกโรงงาน แล้วก็พบว่ามีการดัดแปลงก่อนจะมีสายไฟโยงเข้าไปในโกดังด้านในค่ะ จากการตรวจสอบด้านในเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ไปพบเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับขุดบิตคอยน์ถูกจัดวางบนชั้นเหล็กจำนวน หก ชั้นด้วยกัน รวมทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม หนึ่งร้อยเก้า เครื่องด้วยกันค่ะ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคุณอั้น
ครับ
โดยทุกเครื่องเนี่ยกำลังทำงานตามปกติเลย อ้าว เครื่องขุดบิตคอยน์แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะคะ คือทำงานปกติอยู่ แต่ว่ามันเป็นโรงงานร้างนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังพบว่ายังมีเครื่องที่รอการติดตั้งอีกจำนวน หกสิบหก เครื่องด้วยกัน มูลค่ารวมๆแล้วเนี่ยมากกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท มีเครื่องสำรองไฟแล้วก็แบตเตอรี่สำรองถูกวางเอาไว้ด้านหลังตามจุดต่างๆโดยรอบ นายสุชาติโตอัจฉริยวงศ์ผู้จัดการไฟฟ้าจังหวัดฉะเชิงเทราเขาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตรวจสอบพบความผิดปกติของการใช้ไฟฟ้าในโกดังดังกล่าว จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาซุ่มดู แล้วก็พบว่ามีรถเข้าออกเป็นบางครั้งในช่วงเวลากลางคืน แต่โรงงานดังกล่าวนั้นเป็นโรงงานร้างนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีการใช้ไฟฟ้าทุกเดือน ก็เลยสงสัยและก็พบความผิดปกติค่ะ อีกทั้งเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบข้างกำแพงโกดัง ก็ได้ยินเสียงพัดลมดังต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา จึงได้สันนิษฐานว่าด้านในอาจจะมีการแอบลักลอบใช้ไฟฟ้าแบบผิดกฎหมาย หรือมีการขุดเหมืองบิตคอยน์จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เรามีรายงานนะคะ คือการจับกุมเนี่ยก็คือในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนหน้านี้นะคุณอั้นจับกุมได้ทั้งผู้ว่าจ้าง
ครับ
แล้วก็ผู้ที่แอบดัดแปลงลักลอบในการใช้กระแสไฟฟ้านะคะ รอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ารอบนี้เข้าไปตรวจสอบแล้วเจอของกลางเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ขุดบิตคอยน์หนึ่งร้อยเก้า เครื่องคุณผู้ชม แต่ว่ามันมีเครื่องที่รอการติดตั้งอีก
ครับ
หกสิบหก เครื่องด้วยกันนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเดินทางไปแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.บางน้ำเปรี้ยวก่อน ซึ่งมูลค่าความเสียหายเนี่ยก็คาดการเอาไว้ว่าหนึ่งเดือนนะคะต่อเดือนเนี่ยเดือนละไม่ต่ำกว่าเป็นล้านบาทแน่นอน แล้วก็คาดว่ากลุ่มผู้ที่แอบลักลอบใช้ไฟฟ้าเนี่ยแอบทำมาแล้วหลายเดือนแน่ๆนะคะ ซึ่งมูลค่าความเสียหายที่ทางรัฐจะต้องเสียไปเนี่ยมันก็เป็นหลายสิบล้านบาทด้วยกันค่ะคุณผู้ชม รอบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยแอบไปซุ่มดูนะคะ แล้วก็คอยตรวจสอบก็สังเกตเห็นว่าช่วงเวลากลางคืนมันมีรถขับเข้าออกอยู่นะคะ ในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาไปตรวจสอบบริเวณข้างกำแพงได้ยินเสียงพัดลม คือไม่น่าจะใช่พัดลมที่เขาใช้เป่าความเย็นนะคุณอั้น แต่ว่าน่าจะเป็นพัดลมที่ใช้ระบายความร้อนออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันมีหลายเครื่องเหลือเกินนะคะ
ครับ
แล้วก็รอบนี้ก็ตรวจยึดมาได้นะคะ คือ หนึ่งร้อยเก้า เครื่อง แล้วก็ยังมีรอติดตั้งอีก หกสิบหก นะคะ คุณผู้ชมก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวประมาณรวมๆแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เครื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายๆคนหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะได้ไปสังเกตในแต่ละจุดหรือว่าพื้นที่ในการตรวจสอบการใช้ไฟด้วย
ครับ
บางทีเราเห็นเป็นโรงงานร้างหรือว่าเป็นพื้นที่ร้างนะคะ เป็นป่ารกร้าง แต่ว่ามีการแอบใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะสงสัยไว้ก่อนเลย ว่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ รอบนี้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมที่สภ.บางน้ำเปรี้ยว แต่ว่าในส่วนของผู้ต้องหาเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้า ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราของคนนะคะ หรือว่ารายการเราก็จะนำมารายงาน
ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันต่อไปค่ะ
ช่วงนี้ขุดเก่งจริงๆนะครับ ยิ่งกว่ารถแบ็คโฮนะครับสำหรับเหมืองบิตคอยน์
ใช่ค่ะ
นะฮะก็มีการลักลอบนะฮะใช้กระแสไฟฟ้านะฮะเป็นการใช้ไฟหลวงอย่างที่บอกเลย ก็แน่นอนนะครับทำให้เกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนั่นเองครับ